จับตาเลขนี้ไว้ วันหายวันเจอน้องจีน่า อายุนักร้องดังธันวาศรีธนู สวัสดีครับสมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำข่าวสารนะครับ เรื่องราวของน้องจีน่าซึ่งนะครับ เป็นข่าวดังอยู่ในขณะนี้นะครับ ทั้งในสื่อหลักและโลกโซเชียลนะครับเป็นอย่างมากเลยนะฮะ ที่แอดนำมาเสนอนะครับก็เป็นเพียงแค่ข่าวสารนะครับ มาบอกเล่าสู่นะครับครอบครัวเดียวกันนะครับที่มาติดตามนะครับช่องหนูนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะฮะหนูไม่มีเจตนาสิ่งอื่นใดเลยนะครับ ที่ นำข่าวสารนี้มาเล่าให้ฟังนะครับท่านผู้ชมครับ หนูก็ต้องทำหน้าที่ของหนูนะครับ หาข้อมูลข่าวสารมาให้กับนะครับ ทั้งหมดนะครับที่มาติดตามนะครับ ครอบครัวนะฮะให้ได้รับชมรับฟังกันนะฮะท่านผู้ชม สำหรับนะครับข่าวสารของน้องจีน่านะฮะ ก็ได้นะครับวันนี้ได้พบเจอน้องจีน่าแล้วนะฮะสุดดีใจทั้งครอบครัวเลยนะฮะของพ่อนะครับแล้วก็แม่นะครับและผู้ที่ไปตามหาของน้องจีน่านะฮะท่านผู้ชม อายุของน้องจีน่าก็คือ1ขวบ11 เดือนนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เบิ้ลนะฮะท่านผู้ชม แล้วต่อมานะฮะมาดูวันที่น้องจีน่านะฮะได้หายตัวไปนะครับก็คือ วันที่ 5 กันยายนนะครับพ.ศ. 2564 นะครับ หายไปนะครับประมาณ 3 วันนะฮะวันที่เจอก็คือวันนี้นั่นเองนะครับก็คือวันที่ 8 กันยายนนะครับ 2564 นะครับก็ถือว่านะครับมาตัวเลขก็ ค่อนข้างที่จะ แล้วแต่นะครับแล้วแต่การพิจารณาแต่ละบุคคลเลยนะฮะท่านผู้ชม เอาละครับมาดูเรื่องราวของนักร้องดังนะฮะคุณ ธันวาราศีธนูกันบ้างนะฮะ ก็ถือว่านะครับแนวเพลงที่แหวกแนวและหนักแน่นนะครับสะท้อนนะครับสังคมนะครับถือว่าเป็นบทเพลงที่โด่งดังเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม หนูก็จะหยิบเรื่องราวนี้มาฝากเหมือนกันนะฮะผลงานเพลงเริ่มต้นนะครับเมื่อปีนะครับ 2544 นะครับของ นักร้องดังท่านนี้นะฮะท่านผู้ชม อายุนะครับเมื่อจากไปนะฮะท่านผู้ชม 51 ปีนะครับบริบูรณ์นะฮะ วันนี้นะฮะก็ได้ทำพิธีนะฮะส่งนักร้องดังขึ้นสู่สวรรค์ ไปแล้วนะฮะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะท่านผู้ชมฮะเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี